สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ กันนะครับ ก็ ผมจะมาเอ้ยกดผิดกดผิด นี่ครับไปดูกันได้นะครับ นี่คือด่านใหม่ นี่คือด่านใหม่นะครับ นี่ เป็นด่านที่ยากมากเลยนะครับ ผมเล่นยังไม่ชนะเลยนะครับ แดนล้างแห่งขวากหนาม มันยากมากเลยนะสำหรับด่านนี้นะครับ โอเค ผมจะไม่เล่นสเต็ปพิเศษนะครับ โอเคนะครับ จะมาเล่น ด่านใหม่ จะไม่เล่นด่านใหม่ดูครับ แต่ผมผมเคยเล่นด่านใหม่ เป็นด่านที่ยากมาก ดูดิ ความยากยากแค่ไหนอะดูดิ ยากแบบนรกเลยครับ โอเค แต่ผมเคยชนะด่านสามอยู่ ชนะด่านนี้อยู่ครับ ผมเสียวแพ้ ผมต้องให้เพื่อนนะ เสียวแพ้มาก อย่างแรกครับ อัพแร่นะ อัพแร่ให้เต็ม แล้วพอ อันนี้คือสูตรผมนะ อัพแร่ให้เต็ม พอพอแร่เต็มเสร็จก็ปล่อยเพื่อน แล้วก็ใช้โล่ แล้วก็กดตัวเราไปเรื่อยๆฮะ ผมทำอย่างนี้มันก็ชนะ นี่คือสูตรผมนะ ในการที่จะชนะด่านนี้นะ แล้วก็กดกดกด เราต้องใช้พายุก่อนนะ ถ้าเกิดมันมาใกล้ๆเรา อืม ตีได้หนึ่งฐาน แล้วก็ใช้น้ำแข็งนะ มันจะได้ หยุดการต่อสู้ มันจะได้หยุดไอ้นั่นนะ ไปไหนไม่ได้อะ แล้วก็ต่อยไปเงี้ย พอพอเราตีตีพวกฐานพวกนี้เสร็จแล้ว เราจะชนะง่ายมากครับ สำหรับผมมัน ชนะได้ฮะ ชนะด่านนี้ได้ ตาต่อไปผมจะลองไม่ใช้เพื่อนดู ว่าจะชนะได้หรือเปล่าครับ แต่ผมลองไม่ใช้เพื่อนดูนะฮะ มันก็เคยชนะได้นะครับ แต่ชนะกว่ากว่าจะชนะนานมากเลยนะ เดี๋ยวมันก็มาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวมันก็ไป แล้วมันก็มาอีกนะฮะ โอ้โห เป็นอะไรที่ยากมาก แล้วก็ปล่อยปล่อยไปอย่างนี้นะ พวก auto ดีกว่า auto โอเค ตอนนี้เอาชนะอย่างง่ายดาย โอเคแล้ว เออ มา ตอนนี้ยังไม่ใช้เพื่อนดู ลองดู สังเกตเงินดิครับ มันจะเล็กมาก มา ลองไม่ใช้เพื่อน จะชนะได้ไหมเนี่ย บางทีก็ชนะได้นะสำหรับผมนะ แบบไม่ใช้เพื่อน แต่บางทีก็ชนะไม่ได้ ตอนนั้นผมชนะไม่ได้นะ โอ้ย มันเริ่มมาแล้ว ผมจะเอากดออโต้นะ แล้วก็สลับทีมไปมา เอ๊ะมันมาแล้วใช้น้ำแข็ง ดูดิ ก่อนจะตีได้ ทีละหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีด เมื่อกี้ยังตีเร็วกว่านี้อีก ผมว่านะ ดูดิ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกทีอ่ะ เวลาผมไม่ไม่ไม่ชนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกทีครับ มันเริ่มมาแล้ว ผมก็จะกดไปเรื่อยๆนี่แหละ จะชนะอยู่ นี่ครับ เริ่มตีได้แล้ว อ้าว ตีไม่ได้ทั้งนั้น อืม กดทีม A ทีม B สลับกันไปสลับกันมานะ ผมจะลงคลิปทุกวันเสาร์ไม่แน่ก็วันอาทิตย์นะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เป็นวันที่ผมว่างนะ ไม่แน่ก็อาจจะลงเสาร์กับอาทิตย์เลยก็ได้ เนี่ยเริ่มตีได้แล้ว เห็นไหมโล่งโจ้งเลย ดูดิโล่งโจ้งเลยครับ อื้อหือโล่งโจ้งเลย มันยังไม่ออกมาแล้วก็มีโอกาสตีได้ มีโอกาสอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดมันออกมานี่โห นี่ไงตาเนี้ยมันจะออกมา อย่าไปออกไปออกไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ออกไปเดี๋ยวนี้อย่าเข้ามา โอ้โหเริ่มแหลกเลยนะครับ เริ่มแหลกเลยตานี้ โอ้ยชิบหายแล้วไงตานี้สงสัย มันจะดันมาเรื่อยๆดันมาเรื่อยๆ โอ้ยสวยแล้วไงครับตอนนี้ แหลกเลยแหลกมาก อือหือแหลกจนแบบว่า อือหือแหลกโคตรแหลก ถ้าเกิดแหลกก็ขออภัยด้วยนะ อือหือ อือหือ อืม เอาเข้าไป เอาเข้าไป อือหือแหลกโคตรแหลกแหลกของแหลกกันเลยนะครับ จะว่าอย่างนี้ก็ได้นะ ตีไปตีไป จะชนะได้ไหมเนี่ยครับ ดูเด็ เฮ้ย เริ่มมีโอกาสแล้ว โอ้โหมันมามันมามันมา ผมว่าผมตัวผมไม่เก่งนะผมว่า นี่ขนาดผมร่างเอาตาเสียเนี่ยตัวไม่ค่อยโหดเลย เฮ้ยเริ่มมีโอกาสแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเอ้ยนั่นแหละชนะได้แล้ว ตีฐานยังรวดเร็ว กว่าจะจะชนะได้โหนาน ชนะได้ประมาณโอ้โห เล่นอันเล่นเล่นเล่น เล่นตาเนี้ยประมาณห้านาทีอ่ะกว่าจะจบ เป็นอะไรที่นานมาก โอเค โอ้ด่านสามหมดพอดีเลย มาลูกบัตรเวทมนต์หก ใช้เพื่อนดีกว่าเสียวเสียวแพ้มาก แต่ผมไม่เคยใช้เพื่อนผมก็สามารถชนะด่านนี้ได้ มันก็ตีตีไป ใช้สูตรเดิมอะกดแร่ให้เต็ม เตรียมตัว กด auto ดีกว่า แข็ง อืมมันต้องแข็ง รู้สึกว่าด่านนี้จะง่ายกว่าเมื่อกี้อีกมั้ง ผมว่านะ แต่ตอนนี้ผมใช้เพื่อนไง อุ้ย มันเริ่มมาแล้ว เฮ้ย จะบอกแล้วว่าแพ้อ่ะโอ้ย ดูฝั่งมันสิครับ โอ้โห เยอะมาก สงสัยผมแพ้มั้งเนี่ย โอ้โห ดูดิ ฝั่งมันก็เยอะ ฝั่งเราก็เยอะ เยอะจนแหลกอะแหลกทั้งคู่เลยตอนนี้ โอ้โห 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 แหลกมาก เฮ้ย เริ่มตีได้แล้ว เออ นั่นแหละ มิสไซช่วย อ้าว เฮ้ย มันตีเข้ามา เอาไงดีอะทีนี้ สงสัยจะชนะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ลองดู เผื่อ เผื่อชนะได้ อือหือ อือหือว่ะ โอ้โห แหลกมาก เอาไปซะ โอ้ย ยังตีไม่เข้าเลย ดูสิ อือหือ แหลกโคตรแหลก แหลกของแหลก แหลกมาก โอ้ แหลกแหลกแหลกเอ้ย ตีได้แล้ว ตีได้เฉยเลย เฮ้ย ชนะได้ โอ้โห คิดว่าจะชนะไม่ได้ ผมว่าถ้าเกิดผมเล่นแบบไม่ใช้เพื่อน คงไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย ผมว่า เพราะมีอันฟองเซ โอ้โห กว่าจะชนะได้ โคตรนานเลย โอ้ ขึ้นแค่นี้เองเหรอ โอ้ มันเหมือนแกะเลย วันนั้นผมสุ่มได้แกะ ใคร ใครยังไม่ดูคลิปนั้นก็ไปดูได้ฮะ ที่ผมสุ่มได้แกะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันให้ผมด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ ก็คลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะ วันนี้นี่ ตี stage พิเศษยากมาก ก็ใครที่ใครใครที่ชอบก็กดตามให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย